เรรถบ้าน
สวัสดีค่ะ สงกรานต์ปีนี้มีรถดีๆ กลับบ้านกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีนะคะ มาหาเราเลยค่ะที่นี่เรรถบ้านมีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่เพียบเลยค่ะ
นะครับเราจะจัดโปรโมชั่นนะครับเป็นส่วนลดนะสำหรับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้กันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับสองคันหลักๆ ก่อนที่เราจะให้ส่วนลดกันนะครับหนึ่งคือนิสสันมาร์ชนะคันนี้นะครับ ราคาจริงเราขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณแม่
ราคาเดิม 165,000 เราไม่ขาย
วันนี้ให้ไปเลย150,000 บาทนะครับนี่ส่วนคันที่ 2 นะ เราให้เป็นตัวมาสด้า2นะครับ ปี 2011 นะครับ ราคาเดิมนะครับ เราขายอยู่เท่าไหร่นะ
ราคาเดิม 179,000 บาท
วันนี้เราให้ไปเลย160,000 บาท นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถมือสองคุณภาพดีอย่าลืมติดต่อนะครับ ที่นู่นเลยนะครับเพจเรรถบ้านนะครับ เดี๋ยวนะครับเรามาจัดโปรโมชั่นให้กับทุกคนนะครับ
ก่อนปล่อยรถถึงมือลูกค้าทุกคัน เรามีการตรวจสอบ 10 รายการหลัก 56 รายการย่อย พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรี กันไปเลยครับ
แถมฟรีพรบคุ้มครองฉุกเฉินนะครับ 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มไปเลยครับ
เอ๊
แจกแหวนทองคำ1 สลึง หรือจะรับส่วนลด 10,000 บาทครับ
ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเย้